ครับเอาพี่โอบช่วงนี้
ครับผม
เหมือนยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้น
ว่าไงจ๊ะน้องโต
ช่วงนี้โอเคครับผม ก็
กลับมายิ้มได้อีกครั้งเลยนะ
กลับมาอีกหนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะเราสัมภาษณ์กันทุกหนึ่งอาทิตย์
อ๋อโอเคกำลังจะสัมภาษณ์พอดี
ใช่ใช่ใช่กลับมาแบบ
แปลให้จ้ะ
ตั้งใจทำงาน
ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับผม
แต่ว่ามันก็ยิ้มออกได้มากขึ้นกว่าเดิมไหม
ช่วยร่วมไหมอะไรที่ได้
ยิ้มออกได้มากขึ้นกว่าเดิม ก็พยายามยิ้มอยู่ทุกวันนี้
อ่า <laughs> ทำไมต้องใช้คำว่าพยายามครับ
ใช่ ไม่ก็คือทุกคนก็อยากเห็นเรายิ้มไงเราก็แบบว่า
เออ
คือเรา มันเป็นช่วงที่เราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรเดินผ่านจุดต่างๆมาอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
แต่ว่ามันก็ได้กำลังใจที่ดีค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะเลยเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทุกวันนี้เดินห้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมีคนเดินเข้ามาบอกเนี่ยจับมือแล้วบอกว่าสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
แล้วเราตอบเขาไปว่าไงว่าผมไม่ได้เป็นไรนะครับอะไรอย่างงี้ป่ะ
บอกว่าก็ได้คือเขาบอกเราสู้ๆเขาให้กำลังใจเราก็บอกว่าขอบคุณครับอะไรอย่างงี้ครับใช่ใช่
<laughs> เออ
เป็นไงบ้าง
เยอะเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราแบบว่าหาสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าปกติเนี่ยคือเรารู้สึกว่า มันแบบ มันเป็นกำลังใจในชีวิตเราเหมือนกันคือมันเป็นเหมือนสิ่งที่เติมไฟในชีวิตเราเหมือนกันอะไรที่เราเคยรู้สึกว่าเฮ้ยเราท้อเราเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งมีคนมาให้กำลังใจเราก็แบบ อยากจะลงไปทำมันให้เต็มที่อยากจะเป็นแบบว่าคือเขาคงเห็นเราแบบ ดูแบบยิ้มน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละแต่จริงๆคือเราก็พยายามอยู่พยายามแบบโอเคขึ้นในทุกๆวันไม่ใช่แบบว่าเราจะเศร้ากับมันไปเรื่อยๆไม่จริงหรอกครับคือผมรู้สึกว่าคนเราต้องใช้ชีวิตต่อ
จริงๆคิดไหมว่าวันหนึ่งจะมาถึงจุดที่แบบว่าพอเขามาให้กำลังใจเราเยอะมากมายขนาดนี้
เฮ้ยจริงๆแล้วปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยก็คือจะมีแฟนคลับมาคอยให้กำลังใจอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานเฮ้ยอย่างใน LINE Square หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีคนมาบอกว่าพี่โอบวันนี้ทำงานสู้ๆนะขอให้เป็นวันที่สดใสของพี่โอบนะอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้าจะเกิดเหตุการณ์หรือว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นปกติอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเหมือนแบบมันเป็นการฮีลใจกันในระดับแบบมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับแต่ว่าโสดเราแซ่บเหมือนกันนะเราอ่ะ
ใคร
รูปก็ไม่แผ่วเลยนะในอินสตาแกรมอะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้โชว์อะไรเลยทุกคนมานั่งโฟกัสเอง
เออยังไงครับ
คือละ
อันนี้เป็นรูปเก่าหรือรูปใหม่หรือรูปอัปเดตล่าสุดยังไงครับ
จริงๆแล้วก็เป็นรูปที่ค่อนข้างอัปเดตอยู่นะ
อืม
ก่อนที่จะตัดผมสั้นอะไรอย่างงี้ใช่ใช่ก็อยากจะเปลี่ยนลุคบ้างหรืออะไรก็คือแต่ว่าปกติเนี่ยเราก็แบบว่ามีลงบ้างอยู่แล้วอะไรอย่างงี้แต่คือบางคนเขาก็
เออ
โฟกัส อย่างอื่น
อ่า
เออแต่ไม่ได้ตั้งใจโชว์ใช่ไหมครับเพราะแบบ
ใช่ ไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งใจตอนถ่ายไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดอะไรใช่
เออ เออ
พอโดนแซวเยอะเขินไหมอ่ะ
ใช่ใช่ อะไรนะ
เขินไหมโดนแซวเยอะโดนโฟกัสอะไรอย่างเงี้ย
คือเวลาคุณโดนโฟกัสอ่ะเขาโฟกัสจุดอ่ะ
เราก็เลยคือบางทีตอนแรกเรางงก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราหรอหมายถึงว่าทำไมคนถึงมาโฟกัสที่มือเราแบบว่า
จุดอ่ะ
อ๋อคิดว่าคอมเมนต์เยอะกว่าเดิมอะไรอย่างงี้
เออ ใช่แบบว่าเฮ้ยทำไมคนมาโฟกัสที่มือเราว่าเกิดอะไรขึ้นวะคือแล้วเราก็เลยแบบว่าถามทุกคนว่าทำไมหรอการที่เราแบบว่าแบบการที่เรามีเส้นเลือดที่มือเยอะมันเป็นยังไงหรอคือมันเกิดความรู้สึกอะไรกับพวกเขาหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าโอ้ยดูแล้วมันแบบ
เออเออ
มันแบบมันขาอ่อนอะไรอย่างเงี้ย
อา
มันขาอ่อนยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
หรือบางคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะเราผอมเกินไปจนเห็นเส้นเลือดที่มือชัดเกินไปหรือเปล่า
ไม่หรอกคือบางคนเขาก็แบบเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย บางคนก็เป็นพยาบาลเนาะเขาบอกว่าโอ้โหเส้นเลือดแบบนี้นะมันหมั่นเขี้ยวมากเลยมันอยากแบบเปิด
เออ
IV ที่เส้นเลือดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมประมาณนี้
เออ
ได้ครับ
แล้วแบบสังเกตตัวเองไหมโอบนอกจากเส้นเลือดที่มือแล้วมีบริเวณไหนที่แบบรู้สึกเส้นเลือดขึ้นชัดเหลือเกินอะไรเงี้ย
ใช่ ที่เท้าครับ
จริงเหรอ
ใช่คือปกติถ้าสมมติว่าเราใส่รองเท้าแตะอะคือปกติอะที่เท้ามันชัดกว่าที่มืออีก
อืม อา
อา
เออ แต่ไม่มีอะไรที่มันเป็นคอมเมนต์ที่หยาบคายมา
ไม่มีเขาก็แบบมีแซวอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแซวว่าโอ๊ยที่มือชัดขนาดนี้ที่อื่นจะชัดขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
อานั่นแหละ <chuckles> จักจี้ไหม
เออ แล้วเราตอบไปว่าอะไรครับที่อื่นชัดอะไร
ที่เท้า
อ๋อ
ใช่ที่เท้า
อันนี้เราแบบหลังๆนี่แบบคือโชว์ซิกแพคอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเป็น
ไม่โชว์ไม่โชว์
ธรรมชาติของเราหรือว่าเราตั้งใจแบบว่าอยากจะแบบคืนกำไรให้กับแฟน
คือเวลาคนมันมีบ้างมันก็แบบมีวับๆแวมๆบ้างเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างงี้ครับ
ๆเออ หรือว่าเป็นเพราะว่าเราเที่ยวทะเลบ่อย
ใช่ไปเที่ยวทะเลบ่อยใช่ครับ
<laughs> แต่ว่าโสดอ่ะในฐานะการันตีหน่อยว่าโสดแล้วแซ่บจริงไหม
โสดแล้วแซ่บจริงไหมเหรอไม่รู้ให้ทุกคนเป็นคนตัดสินเอาแล้วกัน
เออ
อา
เออประมาณนี้
พี่ว่าแซ่บเกินร้อย
ไม่รู้เราก็ไม่ได้กล้าพูดอะไรขนาดนั้นหรอกใช่ครับ
ครับขอถามถึงซิงเกิลที่สองหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
อุ๊ย
อืม
ครับก็ซิงเกิลที่2นะครับเพิ่งถ่าย MV ไปเมื่อวาน
เออๆ
ก็คาดว่าน่าจะปล่อยประมาณกลางเดือนหน้าครับผมประมาณช่วงประมาณ20อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถ่าย
อืม อะฮะ
MV มาแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ภาพสวยเนื้อเรื่องดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ใครเป็นคนเขียน story MV นี้
ใครเป็นคนคิด
เออ
story เหรอครับคือเราก็ให้ทางทีมงานครับผมคิดมาเป็นทางผู้กำกับเขาคิดมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มาตกลงกันว่าเฮ้ยจะเอาเป็นแบบไหนแบบไหนอะไรอย่างงี้ครับ
เออจะ เออ เรามีส่วน ส่งใส่ไอเดียไปเยอะมากน้อยขนาดไหน story
ใส่ไอเดียไปจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยเราให้เป็นความคิดเขาเป็นหลักเลยตอนแรกแล้วก็คือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะแก้จุดนี้หรือเราอยากเพิ่มจุดนี้ลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยแบบว่ามาคุยกันแล้วก็เจอกันตรงกลางมันดีตรงที่แบบเราทำงานกับเขาง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงเนื้อหาของเพลง
แล้วเพลง
ครับ <chuckles>
กลัวไหมกลัวไหมกลัวคนจะจับมาว่าเออมัน
<chuckles> ก็แบบ คุณควรจะมา relate กับชีวิตเราไหม
มันมีอยู่แล้วล่ะแต่
อา
เออ
ว่าคือเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวรอฟังกันแล้วกันคือมันก็จะเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ทุกคนน่าจะได้เห็นโอบในอีก
อา
part หนึ่งคือเพลงนี้เนี่ยน่าจะเป็น
เออ
part ในการโฟกัสด้านการร้องมากขึ้น
อะฮะ
คือรู้สึกว่าเพลงนี้คือเราเคยบอกว่าเราอยากจะให้คนได้เห็นศักยภาพในการร้องเพลงของเราเราก็เลยแบบว่า อยากร้องเพลงที่มันแบบให้มันดีอะแล้วคือโปรดิวเซอร์แต่งมาเขาก็บอกว่า เออน่าอยากร้องเพลงยากไม่ใช่เหรอนี่ไงยากพอไหมอะตอนโอบอัดเสียวปวดหัวเลยโอ้บอกว่าโอ้โฮพี่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้เนาะแล้วมันก็มีการเล่าเรื่องด้วยการสื่อสารด้วยมันก็เลยค่อนข้างยาก
อายากเลย อา เราจะมาแนว vocal เลยเหรอ
ไม่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวรอดูก็แล้วกันโอบรู้สึกว่าเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่โอบแบบ ชอบแล้วก็ตั้งใจทำกับเพลงนี้มากๆคือรู้สึกว่า กระสุนเรามีจำกัดเนาะ
อา
หมายถึงเวลาเราลงแรงลงเงินไปอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างมีจำกัดเราเลยอยากจะทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันเกิดจากความตั้งใจและความชอบของเราจริงๆ
อา โอ้พอตั้งใจมากๆเรากดดันไหมในการทำงาน
ไม่กดดันหรอกครับอย่างที่โอบอกว่ามันเกิดจากความชอบเรามากกว่าคือวันหนึ่งเราทำเพลงนี้ไปแล้วเรารู้สึกว่าอีก10 ปีข้างหน้าเรากลับมามองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังชอบผลงานชิ้นนี้ของเราอยู่เราก็รู้สึกโอเคแล้วนะไม่ว่า feedback มันจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเราชอบมันก็จบแล้ว
แต่ไม่ได้เอาเรื่องราวล่าสุดใส่ไปใน MV อะไรอย่างงี้ทำให้
อะไรนะอะไรนะ
มันเกี่ยวไหมมันเกี่ยวไหมมันมี
เรื่องราว
ไม่เกี่ยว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 ไม่มีไม่มี
เออ
ถ้าเกิดมีใครเกิดเอามาโยงอ่ะ
เออ
อันนี้มันเป็นเรื่องของการตีความของแต่ละคน
อา
ใช่เราไม่สามารถไปห้ามความคิดใครได
ตอบดีว่ะ เออ้จะได้เห็นเออเมื่อไหร่ครับ
น่าช่วงประมาณกรกฎาครับผมคือเดี๋ยวโอบจะต้องคือเมื่อวานเพิ่งถ่าย MV เสร็จเนาะแล้วเราก็เลยอยากจะคือเพลงนี้เราทำมาสักพักนึงแล้วเราอยากจะปล่อยให้มันไปสู่สาธารณชนเป็นที่สักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
โอเค
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมครับผมครับ
ก็กล้า